มาดูกันครับมาดูกันครับ ล้อ modify ล้อลบสี่สิบสี่ครับมาดูกันครับ นี่ครับ มาแล้วครับนี่ครับ ที ที เอ็น Hyper Sport American Bunny ฮะคันนี้แม่งหล่อจริงฮะ ลบสี่สี่ขับโดยน้องปาล์มทีม จี ที โป ไปแล้วแถวแล้ว ชูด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 ช้าไปหน่อย สิบหกสี่แปด คันนี้ฮะล้อปล่อยลมยางฮะเดี๋ยวดูฮะล้อวิ่งสิบล้อวิ่งสิบสองฮะ เดี๋ยวคันต่อไปเป็นคันนี้นะครับคันนี้ครับ คุณทวัฒน์นุตตโยธินจากทีมยันมานะครับ เอาคูต้า นึกว่าทีมยันมานะ นี่นะครับนี่ครับสนับสนุนโดยเสียปิวฮะใช่ เสียปิวออโต้คาร์เหรอใช่ไหม
เล้งซิ่ง
อ๋อ เล้งซิ่งเหรอนึกว่าเสียปิวออโต้คาร์สุราษฎร์ธานีอ่ะ ได้ได้ข่าวว่ามึงไปสั่งล้อเขามาขายฮะ ได้ข่าวว่าไปสั่งล้อเขามาขายฮะ เดี๋ยวฮะล้อ modify รอแป๊บหนึ่งฮะล้อ modify ปล่อยยางอยู่แล้วเจ้าของรถไปไหนวะ
หมวกแดงอะ
เจ้าของรถไม่ขับเองเหรอ นู่นฮะเจ้าของรถหมวกแดงนู่นฮะ มึงทำอะไรกับรถกูวะ
ขออนุญาตครับรถที่จอดบนตาช่างครับขยับรถนะครับตาช่างจะพังแล้วครับ ฟอร์ดสีทองครับ รถที่จอดบนตาช่างครับท่านช่างนานแล้วครับ ท่านช่างนานแล้วครับวันนี้กิโลจะพังแล้วครับฟอร์ดทองครับ
นี่ครับบรรยากาศบรรยากาศสนามคลองห้า
เหลือที่สองเบอร์ ยีราฟแพ้เหลือที่สองเบอร์ครับมา โอ้โหคันนี้รุ่นนี้ดุเดือดเลยดุเดือดก็ยีราฟแพ้เว้ยเอา
นี่มาแล้วน้ำน้ำน้ำเมฮะน้ำเมมาแล้วฮะ นี่ครับ ประธานสับเด้งครับนี่ครับประธานสับเด้งฮะ
ฝากระโปรงไม่ใส่ได้เลยนะได้คนขับเองก็ไม่ใส่เลยดูดิ
นี่ฮะเดี๋ยว burn โชว์ก่อน burn โชว์ก่อน นี่ ดูบรรยากาศทีมหน่อยบรรยากาศทีมหน่อยนี่ครับ ออโต้นะครับออโต้นะครับคันนี้ออโต้นะครับ ออโต้นะ เออ นี่ครับไปแล้วครับนู่นครับ Rocket Bunny มาแล้วนี่วิ่งเอาขำอะ วิ่งเอาขำเดี๋ยวดูเวลากัน โน่นเจ้าของอยู่นู่นนะเจ้าของอยู่นู่นนะ ของใส่หมวกแดงครับเจ้าของใส่หมวกแดงครับ นี่ครับสองเจ็ดห้าห้ายี่สิบครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหเบรกตูดเลยฮะนี่ นี่ครับดูเขา นี่ครับดูครับมาแล้วครับนี่ อย่าไปกลัวยางร้านเราเยอะ <laughs> นี่ครับ อ๋อไม่ลงไว้แม่งงั้นให้แม่งปิวเลยฮะ
โอ้โหสวยงามครับ
นี่ครับให้แม่งปิวเลยครับ
สูงครับแต่ทำไม่เท่ครับเพราะว่าคนไทยชอบแปลงร่าง
ไอเอ๊ะเอาของออกเลยวะ <laughs> ไอ้เหี้ยปิวนะมึงไปแล้วครับไปแล้วครับเหยียบแล้วครับส่งครับโบสามโบสามพันฮะ
สวยว่ะ ตรงไปฐานฐานล้อมันสุดยอด รอจริง
นี่ครับดูครับสิบห้าสิบห้าสิบห้า
สิบห้าศูนย์
สิบห้าสิบห้าเก้าศูนย์นะโอ้ย โอ้โห ดูครับดูครับ โอ้โหนี่ครับดูฮะเจ้าของรถยิ้มเลยฮะเจ้า เจ้าของรถยิ้มเลยฮะ